ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีใครมาหยุดเรา โอ้โหก็ทำเพลงครับผมพอดีฟังเพลงเนี้ยตอนเข้ายิมแล้วมันทำให้เรานึกถึงช่วงเวลาเก่าๆนะที่ผมเนี่ยเป็นเด็กจบใหม่ๆนะครับเรื่องของความฝันนะครับเรื่องของพลังใจนะครับเพลงเก่าๆเนี่ยสะท้อนถึงวันเวลาที่ผ่านมาทำให้ผมมีวันนี้ก็เลยเป็นคอนเทนต์เนี่ยครับก็คือการก้าวสู่ความเป็นเลิศนะครับด้านการขายเลย จะก้าวไปถึงจุดนั้นนะครับไขว่คว้านะความสำเร็จนะครับซึ่งมีความยั่งยืนด้วย ผมฟันธงเลยครับตอนนี้ผมใกล้จะ40เนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นด้วยซ้ำครับในเรื่องการขายที่จะเป็นหลักของเรื่องดีลยักษ์ใหญ่ละหลังจากนี้เวลาผมทำดีลแต่ละทีเนี่ย มีแต่หลักล้านนะครับหมายถึงตังที่เข้ากระเป๋านะที่หักนู่นหักนี่นะครับจะไม่ได้มา หาเศษหาเลยอะไรอีกต่อไปแล้วครับแล้วก็ด้วยเลเวลของธุรกิจที่จับ connection ที่มีเนี่ย สั่งสมมานะครับเลยอยากจะถ่ายทอดโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ๆนะอย่างเพลงสุดขอบฟ้าเนี่ยถ้าได้ไปฟังนะครับโคตรเจ๋งนะครับเป็นเพลงของไทเทเนียมครับ featuring กับคาราบาวนะครับ โคตรเจ๋งครับแล้วก็ฟังกี่รอบกี่รอบเนี่ยเวลาผมท้อเนี่ยผมก็จะ ไปที่ ย้อนไปที่เริ่มต้นใหม่แล้วก็ฟังไปเรื่อยๆเป็น10รอบนะครับท้ออีกยังไม่หายผมย้อนกลับไปที่เริ่มต้นแล้วก็เปิดฟังเนี่ยร้องจนร้องได้เลยนะครับเสียงอาจจะไม่ได้เรื่องนะ เป็นมลพิษอยู่พอสมควรแต่มาจากใจจริงๆครับเพลงนี้นี่ทำให้ผมมีวันนี้ ก้าวสู่ความเป็นเลิศด้านการขายครับเริ่มจากอะไรนะครับอยากจะให้เริ่มจากสิ่งที่อยู่ในหัวนะ mindset mindset คือทุกอย่างครับ mindset คือเรื่องของความคิดนะครับความทะเยอทะยานทัศนคติ ที่เป็นบวกทุกอย่างถ้าจะให้พูดว่าเรื่อง mindset คืออะไรนะครับ mindset คือเชื่อว่าทำได้เชื่อว่าเป็นไปได้นะครับถึงมีคำว่า growth mindset นะครับ growth mindset คือทุกอย่างมองบวกและหาว่ามันทำยังไงใครรวยได้ยังไงคนประสบความสำเร็จเนี่ยมากแค่ไหน อาจจะโอเคคุณอาจจะเถียงผมว่าโอเคบางคนเนี่ยเกิดมาบ้านรวยได้เปรียบเข้าใจผมก็เข้าใจครับผมก็เคยคิดแบบนั้นว่าคนมาจากทรัพยากรที่เยอะกว่าเนี่ยได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ ก็คิดอีกมุมสิผมหาเนี่ยเลยครับคนที่เป็นไอดอลครับที่มาจากศูนย์นะครับผมพูดเลยว่ามีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นแบบประวัติอย่างคุณตันนะเถ้าแก่น้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เยอะนะหรือรายการอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยยุคผมนะยุคที่ผมแบบยังสักมหาลัยกับทำงานใหม่เนี่ยจะต้องดูตัวอย่างจากรายการทีวีด้วยซ้ำครับแต่ยุคนี้มีเยอะมากครับมีธุรกิจมีอินฟลูเอนเซอร์มีแบบยูทูบเบอร์นะเยอะบางคนก็คือมาจากไม่มีอะไรนะครับมีตัวอย่างให้ศึกษาเยอะแสดงว่าคุณยิ่งต้องมีความเชื่อมั่นนะครับว่ามันทำได้ นะครับทำอย่างไรนะครับแล้วทำไม หาคนที่ใกล้เคียงเราโอเคคุณอาจจะทำงานออฟฟิศนะครับคุณก็ดูว่าใครเป็นมนุษย์ออฟฟิศที่แบบสามารถไปตั้งบริษัทเองได้อย่างเงี้ยอย่างยุคผมเขาเรียกว่ายุคสตาร์ทอัพแบบก็คือแบบจากไม่มีอะไรเลยนะครับเยอะมากหลายๆคนก็ไม่ได้แบบก็ธรรมดาธรรมดาถ้าเกิดว่าไม่ได้คิดอะไรมากก็ไปทำงานบริษัท นึกถึงแบบคนก่อตั้ง Grab อย่างเงี้ยคนก่อตั้งพวกแอปที่เจ๋งๆที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า คือไม่ได้มีพื้นฐานอะไรที่แบบโอ้โหแบบทะยานฟ้าขนาดนั้นนะครับก็เลยเป็นเรื่องของ mindset นี่แหละที่อยากจะให้คุณเนี่ยมองและคิดว่ามันทำยังไงนะครับถึงจะเป็นไปได้ผมบอกเลยว่า mindset ทำให้ผมเนี่ย ลงมือทำด้วยนะครับแล้วก็ความมั่นใจความมีพลังใจนะครับพอเราเนี่ยมีจิตใจที่ดีและเราตั้งเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้ผมพูดเลยนะครับว่าคุณประสบความสำเร็จไป 50% เนี่ยไม่เกินจริงครับเพราะว่า พอคุณคิดว่ามันทำได้อะเดี๋ยวจะมาขั้นต่อไปเลย mindset คุณดีแล้ว ขั้นต่อไปคือทำยังไง ทำยังไงครับนั่นแหละ ทำยังไงนะครับ how นะ ใจเราอ่ะมันได้แล้วมันเหมือนแบบกูอยากมีซิกแพคเนี่ยผมไปออกกำลังกายมาเนี่ยคือผมแบบโอ้โหวันนี้คือผมพูอัพได้12ทีต่อเซตนะครับ ทำลายสถิติครับคือกล้ามท้องกับตัวหลังเนี่ยแรดเนี่ยมันทำงานพร้อมกันจนมันรู้ได้เลยว่าร่างกายมันพัฒนาเนี่ยกูทำได้แล้วนี่หว่าอย่างเงี้ย เพราะเราไปหาวิธีการที่ถูกต้องนะครับการกินที่ถูกต้องการออกกำลังกายที่มันแบบถูกต้องทุกอย่างนะครับเหมือนกันครับกลับมาที่การขายและการทำธุรกิจ ยังไงนะครับก็ต้องประเมินก่อนประเมินจากสิ่งรอบตัวก่อนนะครับสิ่งที่เป็นปัจจัยที่แบบใกล้แล้วก็เป็นไปได้แล้วก็เอาความสามารถของเราเนี่ยเป็นตัวตั้งด้วยนะครับเช่นถ้าให้ผมพูดเนาะเอาจากแบบ Academy ก็ได้ Academy คือว่าคุณจบอะไรมา คุณจบด้านวิศวะอย่างผมเนี่ยจบด้านคอมพิวเตอร์ผมก็คิดว่ามีความรู้มีพื้นฐานด้านคอมพิวเตอร์ธุรกิจที่ผมควรจะเลือกทำอย่างเงี้ยก็ควรจะไปสายงานที่ผมถนัดและเรียนมาถูกไหมคืออย่างน้อยเนี่ยมันก็ได้พื้นฐานจากมหาลัยมาบ้างอ่ะอาจจะไม่ได้อะไรมาเลยแต่ว่าเราเรียนมาเนี่ยมันก็การันตีได้ประมาณนึงว่าคุณสามารถเรียนรู้ได้ใช่ไหมแล้วไปทำงานนะครับไปทำงานแล้วก็หานะครับคนที่ทำงานเก่ง คนที่มีวิธีการที่ถูกต้อง จริงๆควรจะเป็นเจ้านายเรานะดูในออฟฟิศถ้าเจ้านายเราเนี่ยเขาเก่งนะครับ ต่อให้ปากหมานะเอาตรงนะ แต่ทำงานโคตรเก่งรอบจัดอย่างเช่นถ้าทีมเซลล์เนี่ยเฮ้ยหัวหน้าเราแม่งเคยเป็นอดีต top sales ที่ คือเห็นสภาพก็รู้ว่ามันมีตังค์อ่ะ คือผมว่า top sales วันเนี้ยก็เป็นผู้จัดการกันเยอะนะ คงขี่รถเบนซ์มาทำงานแล้วอะใช่ไหมก็ต้องไปถามแล้วเฮ้ยนายครับทำยังไง นายคุณก็คืออาจารย์ถูกไหมนั่นแหละคือเรื่องของ mentor นะ mentor mentor เมนเฮียอะไรเนี่ยก็คือเหมือนกัน mentor ก็คือคุณต้องเป็นศิษย์นะครับขอเป็นไปเป็นลูกศิษย์ สอน copy ทำซ้ำปรับปรุง copy ทำซ้ำกับปรับปรุงนะครับเลือกสิ่งดีๆสิ่งที่มันเจ๋งสิ่งที่มัน work แล้วก็ทำตามถูกไหมการขายที่ถูกวิธีอย่างเงี้ยเฮ้ย เอาตรงๆตัวอย่างที่ชัดที่สุดอะสมมติอะคุณเป็นนักขายประกันคุณก็ต้องดูเจ้าสำนักถูกป่ะโอ้โหเขาเป็นเจ้าสำนักนะเว้ยคุณขายตรงคุณก็ดูใครก็ดูไอ้ระดับโคตรเพชรโคตรมงกุฎเนี่ยแม่งทำยังไงวะคุณก็ต้องทำแล้วก็ทำทำทำคุณต้องเชื่อมั่นถูกไหมหรือถ้าคุณจะขาย engineering เนี่ยคุณก็ต้องดูให้ sales engineer หรือโคตร top sales หรือไอ้เจ้าของบริษัทเนี่ยโดยเฉพาะเจ้าของบริษัทที่ทำเองแล้วก็แบบยังขายของอยู่นะแม่งทำยังไงวะ อยากทำนายครับคือคุณต้องโคตรจะมุ่งมั่นเนี่ยจากหน้าเลยว่าผมเนี่ยกล้าไปถามเจ้าของบริษัทนะเมื่อก่อนผมทำงานบริษัทมหาชนชื่อ m f e c นะครับผมยกมือถามในรับน้องอ่ะ เขาเรียกปฐมนิเทศดิพวกรับน้องใหม่อ่ะรับแบบพนักงานใหม่ แบบคุณเล้งครับทำยังไงถึงรวยครับไอ้เหี้ยกูยกอยู่คนเดียวเลย คนอื่นมองแบบไอ้เหี้ยแม่งมึงกล้าถามได้ไงวะดูหน้าพวกรุ่นพี่แบบเอ้ยไอ้แพนมึงกล้าถามได้ไง คุณเล้งแม่งล่อเป็นชั่วโมงเลยเล่าตั้งแต่แกทำงานเอสโซแกแบบคิดว่าเนี่ยทำงานมาเป็น10 ปีได้ทองมาบาทนึงแกไม่พอใจไงกูตั้งบริษัทแม่งเลยผมแบบไอ้สัตว์เอ้ย กูอยากเป็นว่ะเหี้ยกูแบบกูอยากเป็นอย่างเงี้ย แบบแม่งทำไงวะอ๋อนายกูแม่งความเป็นเลิศคือทำงานแม่งให้เก่งก่อนใช่ปะแกทำงานบริษัทเอสโซนะเว้ยวิศวะจุฬาใช่ปะเฮ้ยงั้นกูก็ต้องทำงานให้มันเก่งก่อนก่อนจะกล้าไปเปิดบริษัทเนี่ยทำให้มันเจ๋งแล้วพอ mindset มันเป็นอย่างเงี้ยกูมุ่งเลย เห็นไหมขอไปอยู่แผนกเซลล์อย่างเงี้ยไปอยู่เซลล์ก็ต้องไปหา นายที่มันเป็น sales director คนเนี้ยมาจาก IBM ก็แบบไอ้เหี้ยแม่งดูอินเตอร์ว่ะดูแม่งแอ๊กแอ๊กหน่อยแต่แบบเท่ดูแบบมันดูมันเก่งอ่ะไปทำงานด้วยอย่างเงี้ยก็ได้อะไรมานะอันนั้นน่ะจุดเริ่มต้นเลยนะครับอาจจะเกรียนๆอาจจะฟังดูหยาบๆแต่บอกเลยว่าผมมาจาก mindset พวกเนี้ยกูอยากเจ๋งอยากเก่งแล้วผมแม่งเสือกเป็นเด็กเชียงใหม่คนเดียวครับ กูเด็กต่างจังหวัดเลยแล้วกูเสือกได้งานกูคนกรุงเทพอ่ะ ก็ต้องก๊อปปี้ดิไอ้เหี้ยเพื่อนร่วมงานด้วยอ่ะเพื่อนร่วมงานแม่งเด็กจบเกษตรวิศวะ ฟิสิกส์ได้100คะแนนไอ้เหี้ย มึงได้100คะแนน กูก็ต้องนับถือมึงทำฟิสิกส์ยังไงวะได้100คะแนนถูกไหมแม่งก็เก่งอ่ะไอ้นี่แม่งเป็นประธานรุ่นเกียรตินิยมอันดับหนึ่งไอ้นี่ก็เก่งไอ้นั่นเด็กจุฬาไอ้นี่เด็กลาดกระบังมึงเก่งหมดเลยรุ่นพี่ลูกพี่ผมก็เก่ง ก๊อปปี้ทุกอย่างนายครับพี่ครับทำยังไงเก่งครับก๊อปปี้ผมมันก็เก่งขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม แล้วพอหัวมันก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆชักอยากอยู่ฝรั่ง เนี่ยผมจะให้คุณดูลำดับนะคือถ้าเป็นเซลล์ด้วยนะง่ายๆเลยมันต้องก๊อปคนเก่งไอ้รุ่นพี่เอาตรงๆนะผมก็ต้องขออนุญาตรุ่นพี่คนไหนผมดูสภาพแบบคือมึงไม่เจ๋งอะ นะขอโทษจริงๆก็มันไม่เจ๋งไงคือมึงได้แค่เนี้ย มันก็ไม่ใช่ไอดอลแล้วกูเห็นมึงบ่นแต่งานมึง toxic อ่ะมันเห็นไหมมันก็กลับมายุคนี้เมื่อก่อนไม่มีนะคน toxic ไม่รู้ ยุคนี้แบบเนี่ยพ่นพิษ toxic งานมันเหนื่อยน่าเบื่อไอ้แพนกูว่าแม่งเดี๋ยวจะลาออกแล้วว่ะมี โหแม่งกูทำไปก็ไม่โตมันมีไอ้คนแบบนี้คุณลองไปดูดิส่วนใหญ่แม่งนั่งอยู่ในมุมๆหน่อยแล้วก็แบบมีอะไรโปรเจกต์ใหม่ๆเด่นๆแม่งไม่เคยแสดงออกอ่ะอยู่กินเงินเดือนไปวันๆและไอ้พวกนี้แม่งเสือกไม่โดน lay off ด้วยแปลกปะไอ้เด่นๆแม่งเสือกโดนงงกลับมาก่อนผมก็เห็นแล้วว่ามันมีคนที่เจ๋งอ่ะทีนี้ยอมรับว่ามันมีรุ่นพี่บางคนเนี่ยเฮ้ยแกไปอยู่ฝรั่งได้ว่ะฝรั่งก็คือบริษัทแนว Microsoft อะไรเงี้ย โหแม่งทำได้ว่ะกูก็เพิ่งรู้ว่าอยู่บริษัทคนไทยก็ไปได้เว้ย เฮ้ยอยากไปอ่ะเห็นไหมมันก็ growth อีกละ ทำไงวะอยากไปอยู่อเมริกันอยากไปอยู่ Microsoft กูจะไปเป็นลูกน้องบิลเกต อยากได้เงินเดือนเป็นแสนเนี่ย ก็มันก็กล้าแล้วกล้าที่จะไปหางานแล้วเฮ้ยเราก็ต้องแบบมีดีวะกูทำดีลในบริษัทเป็นเซลล์ร้อยล้านเนี่ยแหละเขาเรียกเซลล์ร้อยล้านเนี่ย ก็ได้งานบริษัทอเมริกันนะเป็นบริษัท Dell นะ เนี่ยมันก็ไปต่อเรื่อยๆไปทำงานมาเลเซียนะครับไปทำงานบริษัท Acer ไต้หวันอย่างเงี้ยเริ่มเข้าสู่โลกสตาร์ทอัพนะครับตั้งบริษัทอะไรเริ่มเข้าใกล้ไปเรื่อยๆไต่ระดับแบบเมื่อก่อนเป็นแค่เซลล์อ่ะพอมันเจอลูกค้าระดับสูงเจอเซลล์เจ๋งๆอ่ะมันก็มี network เครือข่ายอ่ะเขาก็พาไปดูไอ้คนเจ๋งกว่าผมเว้ยผมก็ไปเจอกลุ่ม Gen Y ที่แม่งทำสตาร์ทอัพตอนนั้นนะไอ้เหี้ยมันขี่รถเบนซ์แล้วอ่ะมันขี่เบนซ์ขี่ BM อ่ะกูขับแค่โตโยต้าแท็กซี่เลยเหี้ยแบบทำไงวะเห็นไหมมันเปิดอีกแล้ว เฮ้ยมึงอายุเท่ากูตอนนั้น26 27อ่ะเฮ้ยมึงขี่รถเบนซ์ยังกับขายตรงเลยแต่มันไม่ได้ขายตรงไงมันขายซอฟต์แวร์อย่างเงี้ยเฮ้ย กูอยากเป็นอย่างพวกมึงเลยกูงั้นกูไปทำงานกับมึงดีกว่า เห็นไหมผมกล้าลาออกอีกแล้วกูลาออกอีกแล้วกูแบบเอาบริษัท no name อ่ะวะ กูอยากขี่รถเบนซ์แล้วเฮ้ยมึงไม่ธรรมดาแล้วมึงไปปิดดีลเจ้าสัว CP มึงไปปิดดีลแบบระดับเทพอ่ะ นายกูเจ้าของบริษัทยังไม่เคยขายเจ้าสัว CP เลยแล้วมึงเป็นใครวะเข้าใจสภาพปะเฮ้ย growth mindset นะครับเนี่ยมันก็คือเรามีเป้าหมายเห็นไหมมีความมุ่งหวังเนี่ยเราทำตาม growth mindset นั้น เห็นคนสำเร็จมันต้องกล้าลงมือทำผมแค่จะบอกว่ามันเท่านี้จริงๆแต่ผมพูดเลย คือเหนื่อยจะฟังเว้ยไอคนไม่ได้ฟังคลิปผมเนี่ย 70-80% อย่างเช่นเอาเพื่อนร่วมงานเก่าเนี่ย ก็ไม่ได้พูดนะแต่มันโตตามเลเวลอ่ะคืออายุมึง40อ่ะโอเคมึงเป็นผู้จัดการมันก็แค่เนี้ย คือไม่ได้ดูถูกมันเก่งเว้ยทำงานเก่งแบบเก่งกว่าผมอีกเพียงแต่ไอความท้าทายในงานการไปเจออะไรที่มันใหญ่ที่มันแบบ มึงต้องรอบจัดอ่ะมันไม่ได้เปิดโอกาสให้ เข้ามาทุกคนนะครับ คุณก็ต้องแข่ง คุณก็ต้อง unique ไอ้คำเนี้ยกล้าที่จะต่างก็ต้องทำไงมึงก็ต้องทำสิ่งที่มันแปลกๆที่แบบคนสำเร็จเขาทำกัน คนสำเร็จเขาทำเรื่องแปลกตลอดก็เหมือนคุณเล้งอ่ะคุณเล้งบอกไอ้ห่ากูทำงาน Exxon นะเว้ยเอสโซอ่ะเพื่อนวิทย์วะจุฬาเขาก็ทำงานเอสโซมั่นคงปตท SCG แต่กูอยากตั้งบริษัทอ่ะมันต้องใจเด็ดเดี่ยวป่ะจากงานที่โอ้โหไปที่ไหนแม่งเพื่อนนับถือพ่อแม่ไปอวดได้ ก็กูจะทำเนี่ยตั้งบริษัทตอนนี้ m f e c ก็มหาชนหลายพันล้านเห็นไหมอย่างเงี้ยมันก็มี story ที่ตั้งแต่ Gen X นะครับ Gen Y ก็มี story แล้วอ่ะ Gen Z ก็จะมีแล้วนะครับ อยากให้เริ่มจาก mindset อย่างเพลงเมื่อกี้สุดขอบฟ้านะ ผมก็ขู่แบบตอนเนี้ยผมก็เห็นภาพแล้วว่าเฮ้ยกูชักอยากเป็นเขาเรียก deal maker ละ คือผมเนี่ยก็ไอตอนจะเป็น sales trainer เนาะ ผมก็ยอมรับนะครับ ตอนนั้นผมก็ ลูกกระจอกอะแค่ทำเพจก็แก๊กก็แก๊กอย่างที่คุณตามเนี่ย มันก็เขียนคอนเทนต์อะมีคนทำอะไรมาก่อนผมอายุเยอะกว่าผมใช่ปะล่ะแต่ผมก็ตั้งเป้าอะว่ากูอยากเป็นหมายเลขหนึ่งใน B2B อะ เออถ้าเอาจากยอด follower นะมันก็เกือบแสนละ มันก็ไม่ได้จะคุยนะ แต่แบบถ้าเนื้อหาที่แบบเข้มๆขนาดเนี้ย B2B Engineering Construction Solution IT อะไรผมเนี้ย ผมว่าผมก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ ไม่ได้มายกหางนะ ก็อยากจะให้ดูจากคอนเทนต์ทั้งหมด 3,000 กว่าคอนเทนต์ที่เขียนเนี่ย นะครับ ด้วยปลายปากกานะปลายนิ้วนะครับ มันก็คือทั้งหมดในหัวผมนะครับ ก็ได้การไปเป็นวิทยากรนะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดของประเทศเนี่ยผมก็ไปสอนหมดละนะครับ แม้กระทั่งต่างประเทศลาวอย่างเงี้ย ผมก็ต้องนี่ไงก็ growth mindset ปะ คือจะเป็นเทรนเนอร์มันต้องแบบเฮ้ยกูก็อยากไประดับโลกอะ่ะยอมรับว่าผมไปเรียนศาสตร์ศิลป์เนี่ยเพื่อที่จะให้มันน่าเชื่อถือด้วยเฮ้ยกูไม่ใช่ขี้ไก่นะเว้ยรู้แต่ขายแต่ไม่รู้ business อ่ะกูก็ต้องไปเรียนสถาบันที่แม่งแพงที่สุด ก็เอาตังค์ไหนก็ตังค์ที่หามาเนี่ย อ่ะมันก็คือการไปสนองตัณหาตัวเองว่าไอการศึกษาเห็นไหมเราเป็นเด็กบ้านนอกเราต่างจังหวัด จบมก็มชอ่ะไม่ได้แบบเป็นมเคนล็อกอะไรเงี้ยแต่กูแบบ ก็ต้องลงทุนนี่เออเฮ้ยอยากรู้ระดับโลกหรือพวกไฮโซเขาเรียกว่าไอ้พวก top 50 ประเทศอ่ะแม่งใช้ชีวิตยังไงวะกูจะไปเป็นเพื่อนมันได้ไหมวะผมก็เลยไปเรียนก็ได้เพื่อนได้สังคมนะครับได้อะไรที่แบบมันไต่ระดับไปเรื่อยๆผมก็จะบอกว่าถ้าคุณฟังอยู่เนี่ยแล้วอยากเป็นอย่างเนี้ยเหนือกว่าผมเนี่ยนะ แค่ mindset แล้วก็เนี้ยผมพูดได้หมดอยากจะฟังอีกมุมไหนทั้งการศึกษาทั้งเรื่องของ เซลล์ก็ได้นะไอ้ที่ผมพูดเรื่องเซลล์เนี่ย tactic ทุกอย่างมันมาจากการกลั่นกรองประสบการณ์นะครับย่อยง่ายนะหรือจะเอาเรื่องการใช้ชีวิตก็ได้เฮ้ยใช้ชีวิตยังไงเลือกเมียยังไงจะลงทุนวางแผนอะไรยังไงสุขภาพอะไรก็ได้อะถามได้นะครับเนี่ยอายุเนี่ยผมก็ยังหน้าตายังโอเคอยู่ยังหน้าใสอยู่นะยังไม่ได้หัวล้านหน้าแก่มามันก็ต้องดูแลตัวเองเนี่ยก็ต้องมาถามหน่อย work life balance นะกีฬาสุราอะไรกูก็เอาหมดนะครับมันก็ต้องถึงไหนถึงกันแต่มันก็ต้อง balance นะ เนี่ยมันคือ mindset ไอผมไปออกกำลังกายผมก็ไม่ได้ว่าจุดประเด็นอะไรหรอกผมแค่รู้สึกว่า กูอยากมีซิกแพคอะ ทำไมหลายคนแม่งเขาเรียก transform ทำไมเขาทำได้วะกูก็ต้องทำได้ดิ mindset มันเปิดกูทำแม่งเลยเห็นไหมมันจะล่องไร้เทียมทานดิสุดขอบฟ้ามันคือว่าความเชื่อมั่นนะครับทุกท่านผมเป็นเพื่อนท่านถ้าท้อแท้อะไรอย่างเงี้ย คือเราเพื่อนกันนะถ้าเคยคิดว่าตัวเองกระจอกเราเพื่อนกันคิดว่าตัวเองความรู้น้อยเราเพื่อนกันคิดว่าตัวเองจนแบบบ้านไม่ได้มีแบ็คการศึกษาไม่ได้สูงอย่างเงี้ยงานไม่ได้ดีเราคือเพื่อนกันเพราะกูเป็นจุดนั้นมาก่อนเว้ยแต่ไต่ระดับมาได้เนี่ยเพราะ mindset นะครับจำไว้นะครับ growth mindset สุดขอบฟ้านะวันนี้ฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับหวังว่าจะเป็นกำลังใจครับให้กับนักขายทุกท่านนะครับแล้วก็นักธุรกิจนะครับหน้าใหม่นะที่กำลังแบบมีความทุกข์ใจมีความปวดร้าวนะครับมีเรื่องของปมด้อยอะไรก็ตามเนี่ยเอาปมด้อยมาเป็นปมเด่นจำไว้นะเราอ่ะจะมีขุมพลังด้านมืดเว้ยถ้าเป็นพระเอกพวกการ์ตูนมังงะเนี่ยมันเหมือนแบบพลังแฝงด้านมืดอ่ะความโกรธความแค้นแค้นโชคชะตากูจนมาก่อนกูแบบบัดซบเลยเดี๋ยวกูทำให้โชคชะตามันเปลี่ยนเว้ยด้วยมือแม่งจะโคตรมีพลังครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับแล้วก็ติดตามคุณเดชเซลลานได้ใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับคอนเทนต์วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามครับ